สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องซักผ้ามินินะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะมาดูที่ปุ่มก่อน ปุ่มอันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ จะมีอยู่สามเวอร์ชันนะคะ อันนี้คือเปิดปิดเปิด อันนี้จะเป็นปุ่มแบบมาตรฐาน อันนี้จะเป็นแบบนุ่มนวลเหมาะสำหรับเสื้อในชุดชั้นในนะคะ อันนี้เราจะเป็น สินค้าที่เราจะซักวันนี้จะเป็นตัวอย่างก็จะเป็นกลุ่มของผ้าที่ใช้อเนกประสงค์นะคะ เราก็จะตั้งปุ่มไว้ที่ปุ่มมาตรฐานค่ะ ปุ่มมาตรฐาน จะอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเวลาที่ใช้ ว่าเราจะตั้งเวลาเท่าไหร่ อันนี้เราก็จะตั้งไว้ที่ประมาณเก้านาทีนะคะ เพราะว่าระบบการซักเราก็จะไม่ตั้งเวลามาก แล้วก็ไหว เครื่องก็จะทำงาน เครื่องก็จะปั่นไปเรื่อยๆตามเวลาที่เราตั้งนะคะ